สวัสดีค่ะสำหรับท่านที่สนใจแปลง PL0170 นะคะ แปลงนี้ จุดเด่นเลยก็ติดถนนค่อนข้างกว้างเลยค่ะ 153 เมตร อยู่ใกล้หมู่บ้านนะคะ ห่างเพียงแค่ 450 เมตร สำหรับที่ดินแปลงนี้นะคะ ตั้งอยู่ที่หมู่ 13 บ้านป่ามะม่วง ตำบลท่าช้าง อำเภอพรหมพิราม จังหวัดพิษณุโลก เนื้อที่ตามโฉนด 3 ไร่ 1 งาน เอกสารเป็นนส4 จ 11894 ขายยกแปลงที่ 350,000 บาท หน้าแปลงหันหน้าไปทางทิศเหนือ สำหรับจุดเด่นของที่ดินแปลงนี้นะคะ ก็อย่างที่แจ้งว่าติดถนนคอนกรีตหน้ากว้าง 153 เมตร รอบข้างมีความเงียบสงบเป็นพื้นที่นากึ่งที่ไร่ โซนนี้น้ำไม่ท่วม มีพื้นที่ประมาณอยู่ครึ่งงานที่เห็นอยู่ในภาพอยู่ตอนนี้นะคะ ก็จะมีความสูง ต่ำกว่าระดับถนนคอนกรีตนะคะ อยู่ที่ประมาณ 50 เซน ซึ่งพื้นที่ในแปลงนะคะ มีการขุดหน้าดินออกไปเพื่อที่จะให้เหมาะสมกับการทำนา ตอนนี้เรายืนกันอยู่ที่หน้าแปลงนะคะ หันหน้าไปทางทิศเหนือ ทิศของเราจากมุมภาพจะอยู่ทางทิศใต้ ติดถนนด้านหน้ามีความกว้างอยู่ที่ 153 เมตร ด้านคนด้านหลังมีความยาวอยู่ที่ 146 เมตร ด้านขวาที่เห็นอยู่ตอนนี้นะคะ ก็จะมีแนวของต้นไม้เป็นแนวอยู่จนถึงแนวด้านหลัง หลักเขตหาไม่เจอนะคะ มีความกว้างอยู่ที่ 29 เมตร ส่วนด้านซ้ายจะเป็นแนวคันนาแล้วก็แนวของกอต้นไม้เช่นเดียวกันนะคะ มีความกว้างอยู่ที่ 39 เมตร สภาพในแปลงอย่างที่เห็นนะคะ ในส่วนตรงนี้ที่เห็นอยู่โดยประมาณครึ่งงาน จะมีการ ไม่ได้ตักหน้าดินออกไปนะคะ มีความสูงกว่า พูดผิด มีความต่ำกว่าระดับของถนนคอนกรีตนะคะ อยู่ที่ประมาณสัก 50 เซน ส่วนที่เหลือเขามีการตักหน้าดินออกไปนะคะ ต่ำกว่าถนนโดยประมาณอยู่ที่ 1 เมตรถึง 1 เมตร 50 แถวนี้ไม่ต้องกลัวน้ำท่วมนะคะ จะเป็นโซนพื้นที่ทำไร่ ฝั่งตรงกันข้ามกันตอนนี้คือปลูกแตงโมอยู่นะคะ นี่แหละค่ะ อันนี้คือสภาพโดยรวมนะคะของพื้นที่ข้างเคียง ก็สำหรับที่ดินแปลงนี้นะคะ ก็ขายยกแปลงไม่แบ่งแต่หน้ากว้างมาก สำหรับท่านที่สนใจก็สามารถติดต่อได้ ห่างจากถนนริมแม่น้ำนะคะ อยู่ที่ 600 เมตร ห่างน้ำไฟฟ้าเพื่อนบ้าน 450 เมตร บรรยากาศค่อนข้างเงียบสงบนะคะ ห่างจากอำเภอพรหมพิราม 6 กิโลเมตร ห่างจากบขส.พิษณุโลก 35 กิโลเมตร ห่างจากสนามบินพิษณุโลก 32 กิโลเมตร ห่างจากวัดใหญ่พุทธชินราช 26 กิโลเมตร ห่างจากสถานีรถไฟพรหมพิราม 6 กิโลเมตร ห่างจากสนามหลวงกรุงเทพ 399 กิโลเมตร ตอนนี้จะพาเดินดูบริเวณนะคะ โดยรอบสำหรับท่านที่สนใจแนะนำว่าในการซื้อที่ของบริษัทนะคะ เจ้าของกรรมสิทธิ์บริษัทบริหารหนี้ G2 จำกัด ฝ่ายขายจะมีด้วยกัน 2 คนนะคะ ใจกับแจง สามารถโทรสายตรงมาหาได้นะคะ ที่เบอร์ 0625416224 แล้วก็ 0623941698 ตอนนี้เราพาเดินเข้ามาในแปลงพื้นที่นะคะ ไม่ได้ปล่อยเช่าก็จะเป็นพื้นที่ปล่อยไว้ค่อนข้างรกนิดนึงนะคะ แต่สภาพโดยรวมถือว่าโอเค ขับรถกลับไปทางนี้นะคะ ก็จะไปทางหมู่บ้านหมู่ 13 บ้านป่ามะม่วงได้ หรือจะขับรถนะคะ เลยเข้าไปทางนี้ก็ได้เนี่ยค่ะ ถนนแล้วก็จะเห็นหมู่บ้านอยู่ไกลๆเลย เดี๋ยวเราไปดูทางตรงโน้นกันนะคะ ว่าสภาพของถนนแล้วก็พื้นที่ตรงทางด้านซ้ายของแปลงเป็นยังไงบ้างนะคะ อันนี้คือสภาพของในพื้นที่แปลงเลยนะคะ ก็จะเป็นลักษณะนี้เลย ก็ตอนนี้ก็ไม่ได้มีการทำอะไรนะคะ อย่างที่แจ้งไป ส่วนถนนคอนกรีตนะคะ รถก็ค่อนข้างจะสวนกันแบบเบียดๆเลยนะคะ อันนี้คือสภาพของแปลง ส่วนถนนคอนกรีตนะคะ ก็จะสุดเลยที่ดินแปลงนี้ไปน้อยหนึ่งนะคะ เลยโค้งไปก็จะกลายเป็นถนนลูกรังละเนี่ยค่ะก็จะสามารถขับทะลุออกไปยังหมู่บ้านได้นะคะ แต่เป็นทางลูกรัง นี่เลยป้ายของเรานะคะ ติดอยู่นี่แล้ว สำหรับท่านที่สนใจนะคะ ก็สามารถจับจองเป็นเจ้าของได้ ติดต่อเข้ามาได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ